ชอบเป็นนวลเซ่บอืสวัสดีพี่น้องสวัสดีทุกมุสปอนเด้อยินดี้ตอนถอดก็ซูซ่องเบาๆพี่น้องพบพ่อไปตอนแดแดดน้พี่น้องช่วงเดดๆบดาไบาย ตอนนี้เราก็จะมาลุยสวนเนาะลุยสวนเสี่ยวสวนหมูเนาะลุยสวนหม่งหม่งกำลังเป็นพี่เนาะบรรยากาศดีขนาดมากับเสี่ยวมาบุกชนหม่งพี่น้องเขาจะมากินหม่งหม่งมาเป็นไรหมางย่อยนะ

กำลังพ <Ark ane. S 2> so ิ mm ่งกำลังปลูกจะเป็นเป็นอะไรพี่เนาะพืชพัเนาะต่อไปตรงนี้เนาะมีสีน้ำน้องเลี้ยงปลาเหมือนงเนาะเลี้ยงปลาเม้อกางมองเต็มหมดตลอดอไปไปเดินนอกบานดาโมี้ยังถืนสดได้ไมอืขายสงตลาด ย้มนั้นนะครับเขาเจ้าเก็บไปขายพิซซ่าแน่ของมีอีกบอกระเละม่วงอืมม่วงเุ็มวงมันเก็บส่งตลาดเนาะเออขวดพลาสติกก็ไหวอง ôm xong buồn bây giờ Ba này là gì này lái vậy anh chị ạ? cái tôi nhảy. Tôi, tôi nhảy bỏ. Tôi bỏ ờ. Nó mạnh cái mi nhỏ. กอน้องใม้กน้องหม่น้อม้่ป่าน้อไม่ ours, าวานน้งหม้่สังไพยมีขุกตัวไม่เลยมึงท้ทางอกได้เสียมึะทุ้งหงอกได้เชตันเ<ฆ> con Thân vào đây tí hả? Thân vào đây, Không có Cái đang bắt đầu một Không vâng đem lại nhau. Uh -huh. sao bạn hao ừ. à. thì nọ, phụ đấy, phụ đấy chẳng may dậm nó đậy được thì, ừ. thì lên, ừ. mình, đưa, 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 nào, không โซงมีหนอ่งมิโซงหม่วงเต็ม่นอฮันพี่นนองมายาเนะเดี๋ยวฝั่งไทยเลยว่าตางเทศมานี่กสิพ้ามาเดี๋ยที่น้อทำพ้ที่น้ออยากมาจินม่วงฟีเนอนเงียหมูเองนี่กำลังจ่อพี่น้อเลยจ่อมานี่เป็นมาอีแล้ว có đau hương ừ. bạn hòn đau dáng hằng dáng hư giờ một à. mặc nào một đèn mặc kèm mặc, mặc nào mặc kèm mặc mặc kẹng mặc kèm mặc kèm mặc mặc kèm mặc mặc Say <laughs> hồng đèn hùng một hùng nữa hùng đáng hùng đáng hùng đáng hùng hồng hùng đáng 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 ยูทูบกับพี่น้องขึ้นชิ้อยู่ดอกเนาะพักแต่ละอย่างนี่พักสลัดพักสลัดนี่แหละพักสลัดก็เป็นอันนี้่ไยมันก็เป็นอะไรแหละนมีสองชนิดเนาะนี่เปลี่ยนมือกลกองพี่น้องไหยหมอหมูส้มสีมืองเกาะจะเบาไปเจ้ากล้องจะเบาไปเมืองเกาะไปหมักเคึือมัหเคกือาเท่เี่ตัวหมักตัวหมึกข้เท่นตัวหมึกเล่นหมึกเล่น หั่วงเนาะหลึกเลยนี่เรื่องอยากได้ก็มันใหญ่เนาะติดต่อได้เลยกำลังกำลังงานขายขายขายกับขายขาหมูเพื่อนหูจักกันกินฟรีมากินพี่ได้พ่อแม่พี่น้องทุกคน FC FC บูนาลถนนไก่กระสากินฟรีบัวอยู่ต่างประเทศบัวอยู่ลาวอยู่ไทยเนาะผู้หับส้มผู้เบิ่ร์นไล่มาเถอะมันเบาไก่เจ้ามวยบอลใสหัห่วง

เขาเบาไก่มาหลาะเล่นเมื่อนี่แเะมากีอ่า,ากายพี่น้องก,ก็จีหูอยู่เนาะหมาก่ายที่เขาไปต่ําออหูยังเออน,นี่บ่แมนอออหางแดงก็ใหญ่เช่นาะ ไงไข่มันมาก้อยกินพี่น้องเลยคันมัาจะเอาเันปล่อยเวย้ยเรียกคือกันก็เสียามาเลียงค่ะแค่นั่งสวนตัวนี้สวนใหญ่สวนนี่ัวนไหน,นไงห,ห<ล>ะหม,หมันกัาลังเข้าไปเบิ่ง Cốc mà nhanh đi có một con thì kia là bó lại để cùng một con mẹ mà anh mình anh nhưng mà tôi một con men mẹ bảo khi nọng mẹ mới lại này cùng con mua đi này cốc mạc nha Mừng nào Mừng nào. nào Đây đây, phù, đầu một buồn lăng ừ. Này, này. Bánh, mú ừ. một buồn nghe này, liện Cày nào đây Wow, mùng nào súc rồi, lên lên là, đi, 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 nó xúc là. Ừ. à, mít Nào lưng Nào. Men long now. Men thường khuyên tìm bài kiểu. Ayy. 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 Ay. đó Mộc Ay. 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 อีกประมาณสิบลายมือพี่น้องมักม่วงคือสีใหญ่เนาะเดี๋ยวชิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเดี๋ยวชิมาถ่ายเบิ่งพี่น้องตอนนี้เรากินกันพี่น้องตอนนี้เดี๋ยวสิไปก้อยแจ่วเนาะปลาแดกปลาอ้อยแจ่วจริงเนาะต้องกินกับปลาแดกเนาะมักม่วงแด่งสีแซ่บมากระทันมันหล่นเมื่อไรจิ้นเอาแยมดิกระทันยามนี่มันหล่นเมื่ลไรแหละ lôm náo p/nhờ người mượn, co sướng nhợt, Dù Đu păng cái nào ở chỗ p Dù Đu lao rượu, lôm ma. vậy mà. Mo cốt một đeo Thầy cái cậy เป็นมากพี่พีและพี่น้องมาเลยนานาะนีน่กันดอกกันด้นนาเรื่อง Đó, mọi. Có thấy giờ mặn mặn luôn rồi coi chờ hết chưa Bao kai coi... Coi chèo. Ừ. Sự là... co... à, là... ngồi nua ngồi. lại, hèn. nua co lần mười lăm. thế lăm ông lăm mười lăm mười nè, Ngồi lăm mười đây, mười lăm Ngồi lăm coi chèo mười đẻ mười lăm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  mười đây, ăn lăm mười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 

ต้องล,างอล่างีล้วเลยราวกินงหมวงบาทนี่ยางภาพีา่น้องเบิ่งเจลาะเจลาะล่างล่างนี่รถเบาไก่นี่มาฮะยางหัว

โค้กส <laughs> vale <lly> ีด <sugar> ้านะมี่เหล้ากับมี่น้ำบุไดยากกินสมแบบได้เต็มคำใหญ่ๆเลยหนึ่งแซ่บไม่ต้องอายกิน